สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะอยู่กับผมดิวซ่าครับ อยู่ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต งานวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ เหมือนเดิมนะฮะ อยู่ที่แพลตฟอร์มของ ChatGPT Generate เอ ไอ นะครับผมจาก อี พี ที่แล้วนะฮะที่ผมสอนใน ให้มันทำคำสั่ง ออกแบบ แบบฟอร์มของ Google Form นะครับผมโดยสั่งจาก ChatGPT ครั้งเดียวเลย แล้วก็ลิงก์ไป Google Form นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป พิมพ์แต่ละข้อแต่ละข้อ แล้วก็ใช้แต่ละข้อนะครับ เราสามารถสั่งจาก ChatGPT แล้วก็ ออกไป Google Form ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืม อี พี ที่แล้วไปติดตามชมดูได้เลยนะครับ มาครับ อี พี นี้นะครับผมจะสอนในเรื่องให้ ChatGPT นะครับสร้างเนื้อหานะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับ เรื่องต่างๆนะครับ พอเราได้เนื้อหาแล้วปุ๊บสั่งให้มันทำเป็นไฟล์ Word ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากทำเป็นไฟล์ PowerPoint ทำไฟล์ Excel เราก็สามารถสั่งมาได้เหมือนกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แพลตฟอร์มของ ChatGPT นะครับ ในหน้านี้ก็เป็น สามจุดห้า เหมือนเดิมฟรีนะครับผมก็ สามารถล็อกอินโดยใช้อีเมลอะไรก็หน้าอยู่ประมาณนี้นะครับ เข้าเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ครับ ไปที่ chatgpt dot com นะครับ พอเราล็อกอินมาแล้วก็ด้านหน้านี้ครับ ทีนี้นะครับเราจะสั่งตอนแรกเราต้องการเนื้อหาเรื่องอะไรเราก็สั่งมาได้เลยนะครับ ช่วยทำ เนื้อหา เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ เรื่อง อ่าแหล่งท่องเที่ยวอ่ะง่ายๆก่อนครับ มายกตัวอย่างง่ายๆก่อนแหล่งท่องเที่ยว จังหวัดชัยภูมิครับ ห้าที่ ห้าสไลด์ เรากำหนดมันได้เลยครับ ช่วยทำเนื้อหาเกี่ยวกับ เรื่องแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดชัยภูมิห้าที่ห้าสไลด์อ่ะเราพอได้คำสั่งแล้ว enter ไปเลยครับ เรารอมัน generate สักครู่หนึ่งนี่ครับ เราสามารถสั่งได้นะครับว่าเราจะเอากี่ที่นะครับห้าที่หกที่เจ็ดที่แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมสั่งให้เป็นห้าที่แล้วก็ห้าสไลด์นะครับผมสไลด์ละที่ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับมาแล้วครับสไลด์ที่หนึ่ง อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับสไลด์ที่สองทุ่งดอกกระเจียวนะครับมันจะบอกที่ตั้งด้วยจุดเด่น กิจกรรมท่องเที่ยวนะครับว่า แหล่งตรงนี้เราไปเที่ยวอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างทุ่งดอกกระเจียวก็ กิจกรรมก็เดินชมดอกกระเจียวนะครับชมธรรมชาติภูเขาและป่าไม้นะครับแล้วก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมด้วยทุ่งดอกกระเจียวเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิประมาณนี้นะครับที่สามเป็นน้ำตกตาโตนสี่เป็นผาหำหดนะครับส่วนสไลด์ที่ห้าเป็นอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็ทำได้เป็นสไลด์ห้าสไลด์แล้วครับแล้วก็ห้าแหล่งท่องเที่ยวนะครับทีนี้คำสั่งต่อไปเราจะให้มัน ทำไฟล์ให้เราเป็นไฟล์ Word กันแล้วกันนะครับผมยกตัวอย่างเป็นไฟล์ Word นะครับ ช่วย ทำ เป็น ไฟล์ Word ให้หน่อย ช่วยทำเป็นไฟล์ Word ให้หน่อยแล้วก็ Enter ไปหนึ่งครั้งแล้วก็รอให้มัน generate เป็นไฟล์ให้เรานะครับขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาอยู่สักระยะหนึ่งนะครับแต่ไม่นานนะครับโอเค แทนที่เราจะก๊อปแล้วก็ไปวางอันนี้ ให้มันทำเป็นไฟล์ Word โดยสำเร็จได้เลยนะครับเราไม่ต้องไป ลากคลุมดำแบบนี้แล้วก็ก๊อปวางนะครับ เราสั่งจากนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับพอมัน generate แล้วมันจะบอกว่าฉันได้จัดทำไฟล์เนื้อหาเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดชัยภูมิเรียบร้อยแล้วสามารถคลิกลิงก์ดาวน์โหลดได้เลยนี่ครับ คลิกหนึ่งครั้งปั๊บ รอยมาโหลดมาแล้วครับผม จะเป็นไฟล์ Word แบบนี้นะครับ เราเปิดไฟล์ Word ดู โอเคมันจะเป็นไฟล์ Word แบบนี้นะครับแหล่งท่องเที่ยวห้าแหล่งแล้วก็มีห้าสไลด์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับทีนี้เราปิดออกก่อนนะครับ ทีนี้นะครับในกรณีเรา ได้งานมานะครับมีคนมอบหมายให้เรางานมาเราได้ข้อมูลแล้วเราจะไปทำสไลด์นะทีนี้การทำสไลด์นะครับมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ผมมีวิธีลัดนะครับเผื่อเราวันไหนเร่งรีบนะครับมีคนสั่งงานเรามาแล้วต้องทำภายในสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับเอาแบบเร็วที่สุดเลยนะครับไปที่ X ของ Canva ครับกันแล้วกันนะครับ ChatGPT X Canva นะครับตอนนี้เราไปที่แพลตฟอร์มของ Canva นะครับแล้วตอนนี้เราได้ไฟล์ Word จาก ChatGPT แล้วนะครับเรามาที่ Canva ครับทีนี้ให้เลือกไปตรงที่ Doc ครับตรงนี้ครับ Design Doc ตรงนี้นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเข้ามาในหน้าของ Canva ของ My Doc ตัวนี้นะครับโอเค ทีนี้นะครับการเราจะเอาไฟล์นำเข้าไฟล์ที่เราได้ไฟล์ Word มาจาก ChatGPT ไปตรงที่ ไฟล์นะครับซ้ายข้างบนนะครับเราไปตรงที่ Import File นะครับ เลือกไฟล์นะครับแล้วก็เอาไฟล์เมื่อกี้ครับที่เราได้นะครับ Open นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับให้มันอัปโหลดลง Canva แป๊บหนึ่งโอเคมาแล้วแล้วก็ดับคลิก โอเค เนื้อหาก็จะมาอยู่ใน doc ของเรานะครับ หน้านี้นะครับหนึ่งหน้าเท่านั้นนะครับ มันจะมีสไลด์ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ทีนี้การจะเอาไปทำเป็นสไลด์ Presentation ง่ายนิดเดียวนะครับ ไปตรงที่สวิตช์นะครับ Magic Switch ตัวนี้นะครับ อยู่ข้างๆไฟล์นะครับเราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ อยู่อันที่ สาม แปลงเป็น Presentation นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง อ่า ทีนี้ก็เริ่มใช้งานเลยนะครับมาบ ให้มันสร้าง Present นิดนึงแป๊บเดียว ทีนี้มันจะมีรูปแบบมาให้เราเลือกว่าเราจะเอา Present ประมาณไหนนะครับ อันนี้คือผมเปรียบเทียบการเร่งรีบนะครับ ถ้าเราได้งานโดนรับมอบหมายงานให้เรานะครับ เราอยากทำงานให้ภายเสร็จภายใน สิบ นาที ยี่สิบ นาทีแป๊บเดียวนี่ได้แล้วครับ อ่า สมมุติทีนี้ผมได้เป็นตัวนี้นะครับ อ่า ทีนี้ผมได้เป็นตัวนี้ template ตัวนี้ผมก็ ข้างบนครับสร้าง Presentation ครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวรอแป๊บนึง นะครับ มาแล้วครับ อันนี้คือเป็นหน้าแรกนะครับ หน้าแรกแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดชัยภูมิ ตัว ข้อความพวกนี้เราสามารถแก้ได้นะครับ แก้ไขได้นะครับ พิมพ์อะไรเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าเอารูปอะไรไปวางก็ได้นะครับผม อ่า ทีนี้เราก็ แค่นี้เราก็ได้ Presentation แล้วครับ Presentation แล้วครับ ของ Canva แล้วครับ ภายในไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำนะครับ ตั้งแต่ ChatGPT นะครับ ทีนี้ เราอยากให้มันสวยกว่านี้นะครับ เราสามารถเอารูปลงได้นะครับใน Canva ได้เลยนะครับ Canva จะมีรูปฟรีให้นะครับ มีรูปฟรีให้มีคลังภาพให้นะครับ ถ้าเราเป็นโปรหรือว่าเป็น Canva for Education มันจะมีรูปให้ฟรีเลยนะครับไปตรงที่แอปครับ ไปตรงที่แอปนะครับซ้ายนะครับ แล้วไปตรงที่ ภาพถ่ายนะครับนี่เห็นไหมครับ ภาพถ่ายคลิกหนึ่งครั้ง โอเค ทีนี้อันแรกเป็นอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วก็สามารถคลุมดำแล้วก็ก๊อปวางได้เลย Enter อ่าเห็นไหมครับ พวกนี้เราสามารถเอามาจาก Canva ได้เลยนะครับอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ทีนี้เราก็ เลือกอันไหนอันนึงนะครับอ่ะคลิกหนึ่งครั้งปั๊บ โอเค แล้วก็มาจัดวางนะครับ ให้มันตำแหน่งที่สวยๆก็แล้วกัน นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเค นี่ได้แล้วครับหนึ่งสไลด์ต่อสไลด์ต่อไปนะครับ เป็นทุ่งดอกกระเจียวนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับก๊อปมาเหมือนเดิมวาง ทุ่งดอกกระเจียว ชัยภูมิ โอเค บางทีมันทุ่งดอกกระเจียวไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ระบุด้วยว่าอยู่ชัยภูมิ โอเคครับ ตอนนี้เราได้สไลด์นะครับ ครบแล้วนะครับ กับพร้อมเนื้อหาแล้วก็รูปภาพนะครับห้าสไลด์นะครับ ทีนี้ การทำ present นะครับ ถ้าเราดูเต็มหน้า present แบบนี้ปุ๊บ ถ้าเราเลื่อนไปข้างหน้า มันจะเป็นการ เปลี่ยนภาพเปลี่ยนหน้าเฉยๆ โดยมันไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับผม ถ้าเรามาอยู่ใน Canva แล้วนะครับ มันต้องมีลูกเล่นสักหน่อยนะครับ ไม่ยากนะครับ แทนที่เราจะไปตั้งทีละอันให้มันเคลื่อนไหวทีละอันแบบนี้นะครับ ว่าเคลื่อนไหวคลิกแบบนี้เคลื่อนไหวตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกทีละอันแบบนี้เราไม่ต้องนะครับ โอเคครับ ถ้าเราอยากนะครับตั้งให้มันมีการเคลื่อนไหวมีลูกเล่นนะครับเราก็นิดเดียวครับง่ายนิดเดียวนะครับ ครั้งเดียวนะครับ หน้าเดียวแล้วก็ไปทุกหน้าเลยนะครับ ให้ลากคลุมดำทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วไปตรงที่เคลื่อนไหวนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ แล้วทีนี้นะครับมันจะมีแยกนะครับ ให้เราเลือกว่าจะเอาเคลื่อนไหวอันนี้แบบทีละอันหรือว่าทั้งหน้าเลยนี่ครับข้างๆกันหน้าปุ๊บ แล้วกดมาตรงนี้นะครับ ให้คลิกตรงที่ Magic Animate นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ Magic Animate ตัวนี้ คลิกหนึ่งครั้งปั๊บทีนี้นะครับมันจะให้เราเลือกสไตล์นะครับ ว่าเราจะเอาสไตล์แบบไหนนะครับมีสไตล์มืออาชีพ dynamic ปานีต กระตือรือร้นขี้เล่นแบบนี้ครับอ่า ง่ายเลยฮะอ่าทีนี้ผมยกตัวอย่างแล้วกัน ผมเอามืออาชีพก็แล้วกันครับ คลิกหนึ่งครั้งปั๊บ อ่าคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บทีนี้เรามา ดู Presentation ว่ามันมีการเคลื่อนไหวหรือเปล่าอ่าดูแบบเต็มหน้าเลย เป็นไงครับ อ่ามีการมีลูกเล่นครับ จาก Canva ครับนี่ นี่ สไลด์ที่สี่ สไลด์ที่ห้านี่เป็นไงครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับ ChatGPT X Canva นะครับผม ทำ Presentation ง่ายๆ ไม่ถึง สิบ นาที เราได้ Present ส่งงานได้เลย หรือว่าเราไป Present เองได้นะครับผม ถ้าอยากให้ผมมาสอนเรื่อง เกี่ยวกับ ChatGPT หรือว่าเกี่ยวกับโปรแกรมอื่นๆ Canva หรือว่า Generate เอ ไอ Image ตัวเนี้ยก็สามารถ คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ พบกันกับ อี พี ต่อไปนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำนัก ส่งเสริมวิชาการและจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับผม ก็ตอนนี้งานวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับกำลัง ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการสอนการบรรยายเรื่องต่างๆ ก็อย่าลืมกด ติดตามแฟนเพจ วิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกับ อี พี หน้านะครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากให้ผมสอนอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ